แต้มที่ 3 ครับ <laughs> โอ้ย มีแต่รุ่นนี้จริงๆ ครับผม <laughs> หนูไซส์เดิมเลยครับ แต้มที่ 5 ครับผม สวัสดีตอนเช้ามืดครับผม ตอนนี้ก็เวลาตี 5 ครึ่งนะครับ มืดตึ๊บเลยครับ ตี 5 ครึ่ง มายามบ่วงกันครับผม ไปกันเลยครับ หลังที่ 1 ครับผม นิ่งสนิทครับ หลังที่ 2 นิ่งครับ หลังนี้ก็นิ่ง อ้าว โดนแล้วครับ <laughs> รุ่นอนุบาลอีกแล้วครับผม ได้เอาไปเลี้ยงอีกแล้วครับรุ่นนี้ <laughs> ไปกันต่อครับ ตรงนี้มีชน น่าจะรุ่นตัวเมื่อกี้ครับ ถ้าตัวใหญ่ๆ มันน่าจะไม่พลาด หลังนี้นิ่งครับผม ตรงนี้นิ่ง หลังนี้ก็นิ่ง นิ่งครับผม ตรงนี้นิ่ง นิ่งครับผม หลังนี้นิ่งครับ เดี๋ยวผมจะยามไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้ามีผลงานเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ แต้มสองมาแล้วครับ <laughs> หนู ไซส์เดิมเลยครับ โตกว่าตัวแรกนิดนึง โอ้สงสัยตัวใหญ่เขาจะเอาไปหมดก่อนแล้วครับผม เหลือแต่หนูรุ่นลูก <laughs> ไปกันต่อครับผม แต้มที่3ครับ <laughs> โอ้ยมีแต่รุ่นนี้จริงๆครับผม <laughs> มีแต่ไซส์ที่ต้องเอาไปเลี้ยงต่อครับ <laughs> โอ้ยสงสัยจะเหลือแต่ลูกมันจริงๆ ตัวใหญ่น่าจะ หมดแล้ว
อึดทนคนเฝ้าคัน วิธีลูกอีสา
ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นนะครับผม
นหากินตามฤดูกา
อากาศหนาวๆแบบนี้ บรรยากาศสุดยอดครับ
ล มันและแหววนกันไป วันนี้ฉันตกปลา คืนนี้ฉันนอนนา
ไปกันต่อครับผม
หาหนู บางวันฉันขุดปู
แต้ม 4ครับผม
หาอยู่หา
<laughs> รุ่นเดิมอีกแล้ว <laughs> โอ้ยมีแต่รุ่นนี้จริงๆ <laughs> สุดยอดครับสุดยอด <laughs> หมานจริงๆ แต้มที่5ครับผม <laughs> ใสเดิมครับ <laughs> EP นี้ เป็น EP ดักหนูไปเลี้ยงจริงๆครับผม มีแต่รุ่นนี้เลย5แต้มแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับผม ถือว่ามีผลงานอยู่ตั้ง5แต้ม ไปกันต่อครับผม หมายสุดท้ายแล้วครับผม ติดตามกันนะครับว่าจะมีผลงานเพิ่มอีกหรือเปล่า ตอนนี้ก็5แต้มแล้วครับผม มีแต่หนูไซส์ยักษ์ๆเลย หลังนี้ครับ ตรงนี้นิ่ง หลังนี้ นิ่งครับผม ดูขุยนะครับ ดูหมายดูจากขุยหนูน่าจะมีทุกรุ่น แต่ว่า จริงๆแล้ว หนูมันเหลือแค่รุ่นเล็ก สิ่งที่คาดหวังกับความเป็นจริงมันไม่เหมือนกันครับผม ตัวใหญ่นี่น่าจะไม่มีเหลือแล้วไปกันต่อครับผม หลังนี้ นิ่งครับ หลังนี้ นิ่ง นิ่ง ดูนะครับ หลังนี้ก็นิ่งครับผม หลังนี้นิ่ง หลังนี้ครับ ตรงนี้ก็นิ่งครับผม เหลือประมาณ 4-5 หลังสุดท้ายแล้วครับ นิ่งครับ ตรงนี้ นิ่งครับผม อ้าวมาแล้วครับแต้มที่6เจอแล้วครับ
ช่องนี้อาจไม่
นี่
ช่อง
ใส่เดิมครับผม
ไม่หา
เฮ้ยสุดยอดครับ EP ดักหนูไปเลี้ยงครับ โอเคครับผมสรุปผลงานวันนี้ก็6แต้มนะครับผม เจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ
แชร์ออกไปให้โลกรู้ อึดทนคนเฝ้าคัน
นี่นะครับ
อยู่กับท่าน
เป็นหนูที่ผมดักมาทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้สะสมไว้เกือบ20ตัวแล้วครับ
ใจอยู่กับท่านตลอดไป